วันที่ 25 26 ค่ะ จะเป็นวันที่ มีอีเวนต์ในการเปิดโรงงานก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะเรียนเชิญทุกท่านนะคะช่วงเช้าวันจันทร์ที่ 25 มีนาเนี่ยก็จะเป็นช่วงของ การเจริญพระพุทธมนต์นะคะจะนิมนต์พระอาจารย์มาจากวัดป่าวิเวกธรรมนะคะเพื่อที่จะมาทำพิธีการ เจิมเครื่องจักรหรือว่าเปิดโรงงานนะคะก็เป็นพิธีทางสงฆ์ค่ะแล้วก็ช่วงประมาณ 11 โมงก็เชิญผู้สื่อข่าวไว้นะคะผู้สื่อข่าวช่วงบ่ายวันที่ 25 ช่วงบ่ายวันที่ 26 เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เชิญผู้รับเหมา เชิญเจ้าของโครงการ แล้วก็ผู้สนใจทั่วไปนะคะหรือว่าผู้แทนร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะคะก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมที่โรงงานรวมถึงมาเยี่ยมชม กระบวนการขั้นตอนการผลิตนะคะก็จะได้เห็นตัว machine ตัว เครื่องจักรในการผลิต Air Flow Block นะคะตัวจริงจะมี2เครื่องก็จะเป็น2เครื่องแรกของภาคอีสานนะคะ รวมถึงจะได้ชมการสาธิตการก่ออิฐนะคะ เทคนิควิธีการต่างๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะวันที่ 25 26 ช่วงบ่ายที่เชิญผู้สนใจทั่วไปเนี่ยก็จะ มา ได้พบกับนะคะเจ้าของสิทธิบัตร อิฐประหยัดพลังงาน Air Flow Block นะคะก็คือคุณวิทยาสวัสดิ์โรจน์ซึ่งท่านก็ตอบรับที่จะเข้ามาร่วมในกิจกรรมทั้ง2วันนี้แล้วนะคะ โอเค เราต้องพาเดินชมหน่อยนึงไหม ขอพาชมโรงงานหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทางเข้าห้ามเข้าปกติ อันนี้น้องสิงห์สวัสดีทุกท่าน สวัสดีครับสวัสดีครับน้องสิงห์มาจากเมือง ฮะ
มาจากประเทศลาวครับ
มาจากประเทศลาวน้องสิงห์ก็จะเป็นพนักงานของที่โรงงานนะคะ ก็น่ารักมากเก่งหลายอย่างนะคะก็ที่โล่งๆประมาณอย่างนี้ค่ะแล้วก็จะมีที่พักของพนักงานมีห้องน้ำ2ห้องนะคะรั้วและผนังเรายังไม่ทำ รั้วและผนัง เราจะใช้อิฐ Air Flow Block นะคะ ใช้อิฐ Air Flow Block มีคำถามอะไรไหมเอ่ย ไม่มีนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชม รับฟัง ก็ไม่ใช่การไลฟ์สดครั้งแรกแต่ก็ เริ่มมีประสบการณ์แล้วแล้วก็ตั้งใจ แล้วก็ มันแสงไฟ <laughs> มันมืดแล้วถ้างั้นเดี๋ยวขอสวัสดีทุกท่านนะตรงนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะเดี๋ยวจะหาโอกาสในการไลฟ์สดเรื่อยๆระหว่างที่เครื่องจักรมาติดตั้งนะคะก็คงจะได้เจอกันบ่อยๆค่ะสวัสดีค่ะ